ต้องรำบ่อยๆจะได้เก่งๆ
โอ้โห ดำน้ำนะเนี่ยตอนนี้
นางเงือกดำน้ำเงือกน้อย
เงือกน้อยดำน้ำ
อย่าชนกันนะอย่าชนกัน
เป็นไร
เดี๋ยวเงือกมองไม่เห็นกันชนกันอีก
ไม่ใต้ใต้ท้องมหาสมุทร สมคุณแม่สอนรำจริงๆดูกรีดมือสิ
ตอนนี้นี่เริ่มเก่งแล้ว
โอ้โห สวยทั้งคู่เลย
ซอเก่งมาก
อนาคตครูสอนรำ วัดพุทธประทีปอีกแล้วล่ะเนี่ย ใช่ไหม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเออจะได้สวยๆเออนั่นแหละ
เราโชคดีเรากินข้าวไปมีนางรำรำ ยิ้มกับคิงกับควีน
พูดไทยได้
แม่เขาเป็นคนไทยเขา
โตเข้าโรงเรียนอะไรจะมี
ลูกสาวโอ้รำได้สารพัดมาโอ้ เขาไทยไว้ ทุกที่แม่พาไปทุกที่ไปโชว์ทุกที่ไปทุกที่ โอ้ย ถือเอง
คิดถึงไปกินอะไรเผ็ด
ได้ทุกอย่างแล้วค่ะ ใส่ ลองไปโก
จะตัด
ตัดเอง
เรือจะซื้อจากเมืองไทย
ลูกสาวแม่ อายุขนาดนี้ แต่งนะปี เข้าที่บ้าน ชอบชุดมีคนซื้อให้ โอ้โห เดินย้วยไปจากข้างบนบ้านพี่เลยนะ ที่นั่งอยู่ข้างล่างตรงห้องดูทีวีนะ มาแล้วหางลากมาแล้ว แล้วก็เป็นพอโผล่หน้ามา มาแล้ว ทุกคนเออเป็นหน้า แฟนบอกว่า ย้วยมาเลยนางงาม นางงามลงย้วย นางเงือกยาวๆนะ
สวยหน่อยอ่าสวยหน่อย เก่งมากเก่งมาก เหนื่อยไหมน้องซอ ไม่เหนื่อยเหรอคะอ้าวอาทิตย์ไปคนละบาท